ค่ะ นี่จำกันได้หรือเปล่า มีอยู่คลิปหนึ่งที่เราทำแบบว่ารื้อตู้อะคล้ายๆ renovate บ้านเก่าเอาเฟอร์ไป reuse ที่บ้านใหม่ที่วันนี้ช่างมาอีก จะมารื้อตู้ดาดฟ้า ตู้ดาดฟ้าหลักๆ มีตู้ไหนบ้าง ก็ที่นี่ เดี๋ยวใส่แมสกันนะคะ
นัชชาข้างบนทำอะไรกันอยู่คะ
นัชชาทำอะไรอยู่ลูก ช่างมายัง
มาแล้ว
นะคะ ช่างทำอะไรอยู่คะ
ช่าง
ฮะ
แล้วแล้วเขา
เขาทำ
เอา เขา แล้วเขาก็เอาตรงที่วางของที่มัน วางของที่มันกองใหญ่ ออกก่อน
อ๋อยกของอยู่สรุป <laughs> ยกของอยู่ใช่ไหมเขายกของอยู่ใช่ไหม อ่าโอเคก็คือว่าเดี๋ยวข้างบนเนี่ยหลักๆก็อ่ะถือให้
แล้วแล้วตู้เนี้ยไปไหนแล้วคะ
ตู้เนี้ยนะเอาไปตั้งแต่เดือนกว่าแล้วอะหรือสองเดือนแล้วก็ไม่รู้อะนะแต่ว่าแบบรีบเอาไปเพราะว่าเดี๋ยวจะไปรีบเอาไปไปบ้านใหม่ละแต่จนวันนี้ยังไม่ได้เอาไปเลยอะอยู่ที่โรงงานช่างแหลมอยู่เพราะว่ามันยังไม่เสร็จงานบ้านเราอะมันก็เลื่อนไปเรื่อยๆไอ้ตรงนั้นเนี่ยยังไม่ได้ทำไอ้นี่ฝ้าเด่นพื้นจนเนี่ยเดี๋ยวจะได้ทำละ ป๊าบอกว่าช่างแหลมเขารอเข้าเข้าหน้างานอะมาเป็นเวลานานแล้วใช่ป่ะรองานอื่นจนกระทั่งวันนี้เขาจะต้องเข้าได้ละแต่เขาก็ต้องมารื้อนี่อีกก็ยังไม่ได้เข้า ตอนนี้น้องพิมเรียนออนไลน์อยู่นะคะ นี่คือชั้นดาดฟ้า อันนี้ตรงตรงอีไก่ทำครัวไอ้ทำขนมอ่ะก็จัดการเอาของออกจากตู้ใส่กล่องไว้และไอ้ตรงตัวคุมไว้เดี๋ยวมันเลอะ อ่าก็คือตู้นี้ตู้ลอย แล้วก็ ตู้นี้ลิ้นชักเขาเรียกอะไร sideboard เหรอพี่อู๋
ไปบอร์ด
อันนี้จะเอาไปไว้ที่ไหนนะอีทีลืม
ห้องอากงเรา
อ๋อเอาไปไว้ห้องพ่อพี่อู๋อากงปู่อากงปู่นะอันนี้เอาด้วยปะ
ไม่เอาอ่ะ
อ๋อไม่ได้เอา
เออแต่ก็ไหนๆก็น่าจะรื้อไปเลยนะ
มัน
จะเอาไปติดตรงไหนดี
ไม่รู้
ตรงนี้ยังดีอยู่เลย
ไม่ได้ใช้ก็คือใส่ของแล้วก็แบบปิดไปอะ
แล้วเนี่ยไม้จริงไม้สักหมดเลยนะ
แต่เหมือนบ้านมันก็ตกตกนิดนึงนะเห็นป่ะ
น่าเดี๋ยวปรับได้
อืม นะคะนี่หนึ่งจุดละ แล้วก็ ตรงไหนอีกมาดูซิ อ้าว ตู้
เฮ้ยมีรื้อเร็วจัง
รื้อเร็วมากตู้เนี้ยมันเคยเป็นตู้ อ่าตู้ของเล่นที่ไม่ค่อยได้เปิดเลยเนาะ
อืม
คือเหมือนปิดตายไปเลยอ่ะมันก็คือเป็นของเล่นตอนน้องพิมเล็กๆแล้วก็ในลิ้นชักก็เก็บเสื้ออันนี้หยิบได้เลย
ช่างยืนบนเรือ
<laughs> ตกใจเออแล้วก็ลิ้นชักก็เก็บพวกเสื้อผ้าตอนน้องพิมเล็กๆตอนนี้ก็เอาใส่กล่องเก็บไว้ละแล้วก็ เนี่ยโล่ง นี่นี่ใครทำอ่ะประมาณ อีป้อม
ไหน
จากฝีมืออีป้อมแน่นอนนะคะอย่างเงี้ย
เออ
ทีนี้ก็
อ่าแล้วนี่ชั้นของเล่น
ชั้นของเล่นก็เอาไปด้วยคือเราก็รื้อของเล่นออกมาเห็นไหมขวามือน่ะแล้วก็เอาชั้นไป
ก็รื้อไปด้วย อืม
รื้อไปได้ชั้นนึงแล้วนี่ไง นี่อยู่นี่ นี่ค่ะ
รื้อรวดเร็วมาก
อืม วันนี้มารื้อแค่นี้เหรอสองอย่างเหรอเอ้ยสามอย่าง
ใช่เอาอีกเหรอ
เปล่าเปล่าเปล่า
<laughs> นี่คือช่างแหลมของเรานะครับ
อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับช่างแหลม
อ่ะหรือยังเหรอนี้
แป๊บเดียวเอง
เอออันนี้ออกไปหมดแล้ว
แล้วสายไฟทำไงคะ
คือ นั่นน่ะสิต้องเอาอะไรมาพันนะ เพราะว่าเดิมมันเป็นที่เสียบปลั๊กอยู่ตรงตรงบนบนนั้นน่ะมันจะเสียบปลั๊กได้ เออน่ากลัวมาก <laughs> ต้องหาสายที่พันสายไฟมาแล้วก็ นี่นี่เพิ่งตะกี้เราอยู่ข้างล่างคอยเปิดประตูให้ช่างนะ ขนไปเยอะมากเลยนะที่เหมือนมันมีไม่กี่ชิ้นทำไมมันขนเยอะจังเลยอ่ะ นี่ขึ้นมาดูเอายังเหลืออีกเพียบเลยอ่ะ ก็ตู้ตรงนี้ก็โล่งไปแล้วนะคะไม่เหลือ ไปดูสิ อ๋อมีการยกปูนขึ้นมารับด้วยนี่
หึ
หรอ เทปูนขึ้นมารับทำไมอ่ะมัน
ยกปูน เออ
ทำไมหรือว่ามัน
มันน่าจะเป็นของเก่าอยู่อ่ะ
อ๋อเหรอ
มันน่าจะเป็นอะไร
อะไรของเก่าอยู่ใช่ไหมไม่น่าจะต้องเทปูนขึ้นมาใช่ไหม
ใช่ เป็นของเก่าอะไรสักอย่าง
อ้าวชั้นนี้ก็หายหมด นัชชาฉันหายไปหมดแล้วดีใจไหม เอาดีใจทำไม ไม่เดี๋ยวเราต้องเอาของลงมาไงแล้วหนูจะได้เล่นบนบ้านน้อยได้ ใช่ไหม ใช่ไหมคะ เย่ อืมก็เสร็จเสร็จแล้วช่างแหลมบอกว่านี่ต้องไปจ้างรถมาขนเลยนะ จ้างรถรับจ้างมาเพราะว่ารถช่างแหลมมันจะเป็นกระบะซึ่งมันคันเล็ก เขาบอกว่ามันจะได้แบบทีเดียวเสร็จอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
งั้นเดี๋ยวไปดูว่าย้ายไปอยู่ตรงไหนของบ้านใหม่นะ
เดี๋ยวจะพาไปดูที่นั่นอีก
อืม
ไปเมื่อไหร่คะ
วันหลัง
ตามไปเลยเหรอ
วันหลังวันหลัง
<laughs> เอาวันหลังโอเค
โหมันสภาพมันยังดีอยู่มากเลยอ่ะ
ดียังดีอยู่เลย
แล้วตู้เนี้ยจุของได้เยอะมากนะ
ใช่แล้วลิ้นชักดูดินี่คือหนาเห็นไหมงานช่างแหลมเขาจะแบบว่า เอ่อแข็งแรงมั่นคงรับประกันดูแลรักษาตลอดชีวิตตลอดชีวิตของช่างแหลมเลยนะ <laughs> จริง ตอนนี้ที่บ้านใหม่อ่ะใกล้ละที่ใกล้เคียงความจริงที่สุดก็คือชั้นสองใช่ไหมอ่าแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูกันค่ะ
แม่ชายไม่เคยเห็นเลยนี่
นัชชายังไม่ต้องเคยไปบ้านใหม่เลยนี่เคยไปยัง
เออ ต้องพาไปดูแล้ว
เคยไปยังคะ
ไม่เคยไปอยู่
อยากไปไหมคะ ไปดูก่อนนะแต่ตอนนี้เขายังก่อสร้างอยู่ไม่ได้เดี๋ยวเขาตกลงมา คือจับไม่ทันเลยนะเพราะข้างบนให้ต้องให้แบบกั้นทุกอย่างเสร็จสับก่อนอ่ะคือตอนนี้ตรงไหนที่มันยังแบบเดินแล้วตกลงมาได้เนี่ยห้ามนัชชาไป
เหรอ กั้นแล้วก็ยังปีนได้เหรอ
นั่นน่ะสิ ใช่ หนูก็เรียง A ไปตรง A นั่นน่ะ
มันมี O A B C เต็มเลย
เออ เต็มเลย หนูเรียงให้ให้ให้ถูกมันเอียงผิดลูก หนูเอียงดีๆสิ นี่ เอียงแบบนี้
ได้เล่นมาเดียวพังทุกอย่าง
เออ
เออยู่ไหนเออยู่ไหนคะ
กูยังอยู่
เออยู่นี่ค่ะลูกอู
อยู่ไหนอะ
อ่าเนี่ยยกให้หนูเลยค่ะเล่นเลย
A สีเขียวนู่นใกล้ๆขาหนูอะใกล้ๆขาหนู
ไอสีเขียว
อันนั้นเออ A B เอาเรียงทีละตัวสิอ่ะ A วาง กลับหัวแล้ว ไม่ใช่ใส่ตรง B เฉยเลย A ตรงนี้ A
เปลี่ยนไหม
มันกลับหัวอย่างนี้ไงลูก
กำหัวสิลูก
ให้มันลงล็อกพอดีสิ นี่กับ B นี่ B B อยู่นี้นี่ B
เข้าใจยัง
เข้าใจไหมเนี่ย ไม่ใช่ เออ ใช่ ถูกต้อง <laughs> ฝึกไปเรื่อยเขาไม่ค่อยได้ฝึกแบบนี้นะ
เออจริงๆต้องฝึกแบบเนี้ยตอนเด็กจิ๋วฝึกแบบเนี้ยบ่อยมาก
เออน้องพิมพ์เก่งไอเรียงแบบเนี้ย
<laughs>